ข้านี้ขอน้อมไหว้พระไตรรัตน์จอมธรรม กราบสมมาคารวะปู่ตายายพร้อม หลานขอนำคำสั่งสอนของเจ้ามาเว้าจาซี้บอก ให้ซุมพี่และน้องได้ฮวนฮู้หอมธรรม ให้ฮู้จักเหตุเบื้องตามฮีตเก่าคองปฐม ที่ปู่ย่าและตายายได้สอนมาแต่คราวพุ้น เพื่อฮักษาเอาไว้ ความดีงามตามฮีตเก่าประเพณีคนบูฮานตั้งแต่เค้า ฮักษาไว้บ่เสื่อมสูญ เพื่อให้คุณค่าล้ำตามฮีตเก่าคองหลัง พี่น้องเอ๋ย เฮาผู้เป็นลูกหลานภายลุนให้ฮักษาเอาไว้ อย่าได้ไล่ลาถิ่ม ให้เหลียวหลังตามฮีตเก่าอันคำสอนของปู่ย่าผู้เฒ่า ฮักษาไว้อย่าปล่อยวาง ให้ฮักษาเอาไว้ตามฮีตเก่าคองหลัง พี่น้องเอ๋ย อย่าสู่พากันปะไล่วาง ห่างเหินบ่มาใกล้ ให้พากันแพงสร้าง ฮักษาธรรมคำสอนปู่ ให้ศึกษาสืบสร้างไปภายซ้อยฮอดลูกหลาน พี่น้องเอ๋ย คำสั่งสอนของบูฮานนั้น ล้วนแต่แม่นภูมิปัญญาสารพัด ทั้งความดีที่เฮาควรฮวนฮู้ ถ้าหากไผศึกษาสร้างกระทำตาม บ่ปะปล่อย เจ้าหากโชคยิ่งล้ำ สิได้ฮู้หอมธรรมนั้นแล้ว มาบัดนี้หลานขอยกเหตุเบื้องตามฮีตเก่าคองหลัง คำสอนของคนบูฮานผ่านผญาธรรมไขซี้มีความหมายมานั้น คือคุณธรรม 14 อย่างที่คนบูฮานพ่อแม่เฮาได้ยกอ้างสอนเอาไว้ตั้งแต่นาน พ่อแม่เอ๋ย คอง 14 ว่านั้นหากแม่นสิกขาบทของฆราวาส ที่เฮาต้องปฏิบัติตาม บ่ห่างหนีไกลเว้นระหว่างครอบครัว ผัวเมียพร้อมทั้งเฮือนซานและบ้านซอง พร้อมทั้งวัดวา ศาสนาก็พร่ำพร้อมที่เฮาได้นับถือ คองที่หนึ่งว่านั้น เมื่อโภชนังข้าวกล้าเป็นหมากเป็นฮวง อย่าฟ้าวเก็บมากินก่อนพระสงฆ์ทั้งขาย ให้เจ้าย่อไปไหว้กระทำทานเสียก่อน ให้พระสงฆ์ผู้มีศีลฮับก่อนแล้ว ตัวเจ้าจั่งค่อยกินกับทั้งหมากไม้พร้อมเครื่องปลูกนานา ก่อนที่เฮาจะกินให้ทำทานพระคุณเจ้า เพื่ออุทิศกัปปนาผลไปให้ ຜູ້ມີຄຸນທີ່ຕາຍຈາກ ໃຫ້ເຂົາໄດ້ຮັບຮູ້ເຖິງແທ້ສ່ວນບຸນ. ຄອງທີ 2 ເພິ່ນວ່າໄວ້ ຢ່າພາກັນໂລບຫຼາຍຕາຊັງຕາຊິງ, ຢ່າພາກັນຈ່າຍເງິນແດງແປງເງິນຂວ້າງ, ຢ່າພາກັນກ່າວຄຳຫຍາບຊ້າ ເວົ້າວ່າຄຳແຂງ ຢ່າໄດ້ແປງຄຳຂົມໃຫ້ຄຽດຊັງໃຈຊ້ຳ. ມັນຊິເຄືອງຄຳແຄ້ນຊັງກັນ ບໍ່ຮູ້ຢາ ຢ່າໄດ້ວ່າຈາກ້າຫາເວົ້າສິ່ງບໍ່ດີ. ຄອງທີ 3 ໃຫ້ໝູ່ເຮົາເຮັດຮົ້ວອ້ອມເຂດວັດອາຮາມສົງ, ໃຫ້ພາກັນສາມັກຄີສ້າງແປງໃຫ້ມັນແລ້ວ ກັບທັງເຮືອນຊານພ້ອມດິນດອນ ແລະ ບ່ອນຢູ່ ໃຫ້ພາກັນເຮັດຮົ້ວໄວ້ດີແລ້ວຈັ່ງແມ່ນຄອງ. ຄອງທີ 4 ນັ້ນ ຍາມເມື່ອເຮົາຈະຂຶ້ນເທິງເຮືອນນອນບ່ອນຢູ່ ໃຫ້ລ້າງຕີນລ້າງມືໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍ ຈຶ່ງຄ່ອຍຂຶ້ນສູ່ເຮືອນ. ຄອງທີ 5 ເພິ່ນວ່າໄວ້ຄຳສອນສັ່ງຂອງບູຮານ ເມື່ອເຖິງຍາມວັນສິນ 8 ຄ່ຳ ແລະ 15 ຄ່ຳນັ້ນ ໃຫ້ພາກັນສົມມາກ້ອນເສົ້າຂີ້ໄຟ ກັບທັງແມ່ຄັນໄດປະຕູເຮືອນບ່ອນເຮົາຢັ້ງ ກໍເພື່ອສົມມາເຈົ້າເທວະດາຜູ້ລິງລຳ ເພື່ອໃຫ້ເຈົ້າເຮືອນສຸກຢູ່ສ້າງບໍ່ມີຮ້ອນຮ່ວມຮຽງ. ຄອງທີ 6 ບອກໄວ້ ຍາມເມື່ອຈະເຂົ້ານອນ ໃຫ້ພາກັນສະສວຍຄີງ ອາບສົງທົງລ້າງ ແລ້ວຈັ່ງພາກັນເຂົ້າບ່ອນນອນ ຈັ່ງຊິແມ່ນ. ຍາມເມື່ອກາຍສະອາດແລ້ວ ໃຈນັ້ນກໍຊື່ນບານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄອງທີ 7 ເພິ່ນວ່າໄວ້ ສອນສັ່ງຊຸມເຮົາ ເມື່ອເຖິງຍາມວັນສິນ 15 ຄ່ຳ ໃຫ້ແຕ່ງຂັນດອກໄມ້ບູຊາແທ້ໝ່ອມຜົວ ພ້ອມທັງຈັດຕຽມໄວ້ແຕ່ງເຄື່ອງບູຊາ ທັງດອກໄມ້ທູບທຽນ ນຳໄປເຄນພະສົງເຈົ້າ ກໍເພື່ອຮັກສາເອົາໄວ້ອຸໂບສົດສັງຄະກຳນຳເພິ່ນ ບູຊາສືບຕໍ່ໄວ້ຈົນເຖົ້າຊົ່ວຊີວັງ. ຄອງທີ 8 ກ່າວໄວ້ ເມື່ອເຖິງສິນດັບ ແລະ ສິນເພັງ ໃຫ້ພາກັນທຳບຸນຄູ່ສູ່ອັນມ່ວນພ້ອມ ນິມົນພະສົງເຈົ້າມາເຮືອນເພື່ອຜາຍໂຜດເທດສະໜາ ບອກຊີ້ໃຫ້ເຫັນແຈ້ງຫ້ອມທຳ. ຄອງທີ 9 ບອກໄວ້ ເມື່ອພະສັງຄະເຈົ້າກາຍມາບິນທະບາດ ໃຫ້ເຮົາຮີບດ່ວນຟ້າວ ຢ່າໃຫ້ເພິ່ນນັ້ນຖ້າຄອຍ. ຍາມເມື່ອເຮົາຈັບຕ້ອງປ້ອນໃສ່ຂອງທານ ໃຫ້ພາກັນລະວັງມື ຢ່າໃຫ້ສູນບາດພະສົງເຈົ້າ ກັບທັງປົດເກີບພ້ອມ ຢ່າພາກັນກັ້ງຄັນຫົມຜ້າປົກຫົວ ປົກໜ້ານັ້ນໃຫ້ວາງໄວ້ຢ່າຖື ກັບທັງມືກຳມີດພ້າອາວຸດຂອງມີຄົມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ປະປົງປ່ອຍວາງ ຢ່າໄດ້ຖືເອົາໄວ້ ໃຫ້ທຳໃຈໃສກ້ຽງ ในทานบริจาคจั่งสิได้ผลบุญอานิสงส์ยิ่งล้ำ เพราะเฮานั้นถือคอง คองที่ 10 นี้มีค่าล้น บูฮานกล่าววาจาสอน ถึงเมื่อยามสังโฆหมู่พระสงฆ์ทั้งคาย ได้เอาใจโฮมตั้งปริวาสกรรม ยู้สงฆ์สละความผิดพลาดพลั้ง ให้ศีลนั้นผ่องใส ให้ฝูงเฮาพี่น้องได้พร้อมพร่ำโยธา ได้จัดแจงของถวายร่วมเพิ่นนำมวลพร้อม ทั้งข้าวตอกดอกไม้ของบูชาหมดทุกสิ่งบริขาร ตลอดเกลี้ยงทำบุญสร้างร่วมทาน คอง 11 ว่าไว้ให้พวกไพร่สาธุชน ยามเมื่อเห็นสังโฆหมู่พระสงฆ์กายใกล้ ให้พร้อมใจกันตั้งนั่งลงประนมนอบ ย่อมือกราบไหว้เอาไว้บ่อนเศียร อย่าได้วาจาเว้าบ่ยำแยงพระคุณฐาน คำบูฮานได้บอกไว้ให้เฮาได้เฮ็ดนำ คอง 12 อย่าให้เฮาเหยียบย่ำเงาของท่านผู้ทรงศีล เห็นพระสงฆ์ไกลมาอย่าย่างเฮียงพระคุณเจ้า ให้เฮาเอาใจตั้งตามคองธรรมบูฮานกล่าว บูชายกใส่เกล้าถนอมไว้บ่อนสูง คอง 13 ปู่สั่งไว้ อย่าเอาเงื่อนที่เฮากินไปถวายทำทานแก่หมู่สังโฆเจ้า กับทั้งผัวแพงพร้อมเนาในเฮือน เป็นหลักแก่นแพงพร่ำเพียรทุกค่ำเช้า อย่ามีได้ดอกห่างหนี คอง 14 ว่ามานี้ บูฮานสั่งคนภายลุน ถึงวันศีลวันพรกามคุณให้เฮาเว้น ยามเมื่อสังโฆเจ้าเข้าวัสสา นั่นก็แม่นออกวัสสาก็พร่ำพร้อมให้เฮาเว้นบ่อนกาม พอถึงยามสังฆเจ้าฝูงหมู่ยาคู เนกขัมมจารี เนกขัมมจารินี บูชาพระคุณเจ้า มาฆบูชาเป็นเค้าบูชาธรรม พุทโธกล่าวให้เฮาหวนฮ่ำฮู้บูชาแท้ร่วมกัน กามกิเลสว่านั้นให้เฮาละมันเสีย อย่าได้ยินดีดอม ร่วมเฮียงบ่สนกำ ให้เฮาร่วมกันสร้างบูชาธรรม จั่งสิแม่นวิสาขบูชา ให้เที่ยงมั่นบูชาแท้ร่วมกัน พี่น้องเอ๋ย ตรุษสงกรานต์ว่านั้นให้พร้อมไพร่ใจงาม ละทั้งกามคุณคู่สู่แนวบ่ผ่านต้อง น้อมเอาจิตมโนเนื้อกระทำทาน แจกแบ่งเพื่อฮักษาสืบไว้ตามคองเค้าพ่อแม่เฮานั่นแล้ว นี่หากจบลงแล้ว คอง 14 ที่มีมาเป็นวาจาผญาธรรมอันบูฮานได้จาเว้า ขอให้มวลชนเชื้อซุมแซงทั้งน้อยใหญ่ประสานใจให้เที่ยงมั่นบูชาไว้สู่ภายพุ้นเด้อ สาธุเด้อ ขอให้มีมากล้นสรรพสิ่งนานา ชื่อว่าโพยภัยสังอย่าได้มีมาใกล้ ให้มีเงินคำแก้วอันใดหมดทุกสิ่ง ยามเมื่อมุดมอดเมี้ยน ให้เมือฟ้าสู่สวรรค์ นิรพานเป็นบ่อนยั้ง เนาอยู่เกษมสาร อย่าได้มาเวียนวนเกิดตายบ่มีแล้ว ขอให้ถึงเมืองแก้วนิรพานพร้อมพร่ำผหญาธรรม สิอวยโค้งขอจบก่อนเพียงเท่านี้ พี่น้องให้อยู่ดีแด่ทอน